ขอเจริญพรเมื่อวานเช้าที่ตัวเมืองบุรีรัมย์ถึงแล้ว7 โมงก็หาที่ฉันก็บังเอิญมาเจอคุณยายทั้งสามยายก็ถวายข้าวต้มก็นั่งฉันข้าวต้มคุยกับยายไป นะซึ่งก็บอกว่ายาย นะโยมยายเนี่ยไม่มีกำลังที่จะสู้ฉันแล้วนะหมดทางสู้ฉันแล้วนะแล้วก็หมดทางสู้กับความแก่ด้วย แล้วก็คุยกันถึงเรื่องเนี่ยร้านข้าวต้มตรงนี้7 โมงบอกเจ้าของร้านบอกปิดแล้ววันนี้ฉันตั้งใจว่าจะได้กำไร200ขายหม้อเดียวจบแต่ร้านไหนที่เขาตั้งใจจะได้กำไร 3,000 เนี่ยเขาต้องขายยันเย็น นะฉันพอใจเท่านี้ฉันพอแล้วปิดร้านไปทำงานอย่างอื่นแล้ว นะยายแกก็ยิ้มยิ้มแกก็บอกว่าถ้าเรารู้จักพอแค่ไหนมันก็ดีเนาะแต่คนที่ตั้งใจจะได้กำไรสัก 3-4 พันก็ไม่ผิดหรอกนะถ้ามีความเพียรทำไปด้วยความสุจริตใจ ก็ถามคุยกับคนแก่เล่นๆบอกเอ้านึกยังไงถึงแก่กันนะยาย ยายก็ทำท่างงๆก็เดี๋ยวอีกหน่อยท่านก็แก่เหมือนกันบอกโยมไม่แน่หรอกนะฉันไม่แก่ อาจจะตายตอนหนุ่มก็ได้นี่42อาจจะตายพรุ่งนี้หรืออาจจะตาย43 44ไม่แน่เลย แล้วก็ถามคุยกันว่าแล้วเป็นไงบ้างเบี้ยสูงอายุเนี่ยที่เขาให้เดือนละ600เนี่ยได้ตรงเวลาไหมยายก็บอกว่าตรง ก็เลยฝากบอกกับทั่วๆไปบอกว่าที่ไหนที่ได้เบี้ยสูงอายุไม่ตรงเวลา นะบางที่ก็อาจจะผิดเวลาไปเดือนนึงก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้มีกำลังใจคอยเดือนนึงจะได้ไม่ด่วนตายไปซะก่อนมีกำลังใจลุ้นอยู่ว่าจะได้หรือไม่ได้ ในวันก่อนก็คุยกับโยมพ่อ นะเรื่องที่เป็นข้อคิดธรรมะเช้านี้ข้อคิดเล็กๆอาจจะใช้ได้จริง
ตอนก็คุยกับโยมพ่อว่าไม่มีอะไรอยู่แน่นอนเนาะในโลกนี้มีมาก็มีไป นะอย่างเมืองจีนเนี่ยเขาก็ มีฮ่องเต้แล้วก็มีฮองเฮา ก็บอกว่าฮ่องเต้ก็มีฮองเฮาแต่ตอนนี้บ้านเราก็ฮองก็ไม่เหลือแล้ว นะท่านกงฮองซึ่งเป็นน้องชายของย่า นะฮองไม่เหลือแล้วเหลือแต่เฮานี่แหละ นะเหลือแต่เฮา ทุกอย่างในโลกนี้มันก็มีมามีไปนะ มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปขนาดฮองเฮาก็ยังไม่เหลือของเรานี่ก็เหลือแต่ฮองเหลือแต่เฮาฮองก็ไปแล้วนะท่านกงมรณภาพหลายปีแล้ว